พูด
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
เอ้ย สี่สี่จุดแปดโล
เอาจะถ่ายรูปด้วยเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเอาคลิปมาตั้งใจเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้เดี๋ยวเขาจะว่า
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณพี่ๆพนักงานที่นี่ด้วยนะคะ พอดีวันนี้มาแอบถ่ายหลาน
ตา
มีน้ำมันหยอดคะ
โอ้ย น่ารักเชียว
ดูชื่อก่อนนะใช่ไหม
อุ้ยน่ารักเชียว
ใช่วิภาพร
ใช่ค่ะพี่ว่าอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักเชียวสักครู่นะคะพี่สักครู่นะคะ
ซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ได้ได้ได้อุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นพี่ๆที่
เป็นไหม
เป็นพี่ๆที่
ฮะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารัก
มันปรับไม่ได้ เข้าไปได้เอ่ย
น่ารักจังเลยอุ้ยน่ารักจังเลยตัวเอง อันนี้ขอบคุณพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายถ่ายกับเด็ก
ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะโอเค